ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง เอฟ ซี ที่รัก นอนกันหรือยังคะ วันนี้นะคะ อากาศสดชื่นเย็นสบาย ฝนตกนะคะ บางคนก็ไม่สบายหรอก เพราะว่าเป็นหวัดนะคะ วันนี้คืนนี้นะคะ นางฟ้ามี topic ดีๆ ละมุนต่อใจเกี่ยวกับใครบางคนหรือว่าคนบางใครที่แบบว่าส่งกระแสจิตและจิตวิญญาณถึงคุณผู้ฟังนะคะ ในชื่อ topic คือค่ำคืนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ อุ๊ย เรามาดูซิ ค่ำคืนนี้พลังงานไพ่จอดำนะคะ วันนี้ไพ่ที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ เป็นไพ่แบบว่าเจ้าน้ำตาเลยค่ะ The Moon Devil Hangman Oh my god ทำไมถึงได้แบบว่านะ ทำไมนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลถึงให้หยิบไพ่แบบนี้ The Moon Devil Hangman Hurt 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 วันวันวันค่ำคืนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณหรอ เขาส่องคุณแล้วทำไมคุณถึงได้เงียบหายไป ทำไมคุณถึงไม่โพสต์อะไร ทำไมคุณถึงไม่สนใจเขา พลังงานมีคนบางใครใครบางคนเกิดเดือนมกราคมมีนาคมแล้วก็กุมภาพันธ์นะคะ เรียงกันเลยอะมกรากุมภามีนา โอ้ my god ราศีกุม ราศีมีน ราศีเดวิล ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลมมาเลยอะ ค่ำคืนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณหรอ ถ้าหากว่าเขาได้อยู่ใกล้ๆคุณนะ เขาอยากจะบอกว่า อุ๊ย ทำไมวันนี้มันหนาวจังเลย หนาวหัวใจที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเธอ ทำไมรู้สึกว่ามันเหงาอะไรขนาดนี้ แฮงแมน ทำไมนะเราถึงได้เหินห่างกัน เขารู้สึกว่าเขารู้สึกเหินห่างกับคุณไม่ผูกพันกันเหมือนเดิมแล้ว เหมือนแบบว่าคุณกำลังจะตีตัวออกห่างเขา กำลังจะทิ้งเขา กำลังจะปล่อยเขา ทิ้งเขาไว้กลางทาง เขาเลยต้องห้อยหัวส่องคุณ ความเดวิลนะคะ มีใครบางคนวอนคุณมากๆเลย วอนด้านไหนเหรอ อยากได้รับความอบอุ่นจากคุณผู้ฟัง คนคนนี้นะคะ เวลาอยู่กับคุณก็อาจจะต้องการความแบบว่านะ แนบชิดสนิทกาย แนบชิดสนิทเนื้อ แบบอยากทัด อยากสัมผัส แบบขอผมจับ ขอผมทัด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่าตอนนี้มันทัดไม่ได้ไง เขาก็ได้แต่ส่อง ส่องอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว ส่องแบบเงียบๆ ส่องทางจิตวิญญาณ ส่องทางความฝัน คุณกับเขานะคะ มีความสัมพันธ์กันเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม สามสองหนึ่ง หนึ่งสองสาม วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสาม วันที่สิบสอง ได้นะคะ วันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบเอ็ด ได้ พลังงานของคนคนนี้ เขาเป็นคนที่ไม่พูดชอบเก็บซ่อนความรู้สึก เก็บซ่อนความลับ เป็นคนนิ่งเงียบ แล้วก็เป็นคนที่ยอมเจ็บปวดอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว ทำไมไพ่สามใบที่มันแบบว่านะ เป็นพลังงานของความโศกเศร้าทุกข์ใจมันถึงเกิดขึ้นตรงนี้ ชาวธาตุดิน ธาตุลม ธาตุน้ำ รู้สึกต่อคุณคือตอนนี้ห้อยหัวได้แต่เอามือ เอาเท้า เอาแบบว่า เอามือก่ายหน้าผาก อีกมือนึงก็กอดหมอนข้าง แล้วก็ อีกความรู้สึกหนึ่งก็เอามือจับที่หัวใจแล้วก็เช็ดน้ำตาว่าแบบ เอ๊ะ หรือว่าถึงเวลาแล้วที่เขากับคุณต้อง move on ต้องแบบโดนดีดโดนพรากจากกันด้วยพลังงานบางสิ่งบางอย่าง เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป คุณไม่เหมือนเดิม คุณไม่แคร์เขา ไม่รักเขา ไม่เสน่หาเขาแล้ว เขาเลยรู้สึกต้องแบบว่าส่องคุณทางไหนอะตอนนี้นะคะ เขาได้แต่หลับตาเอามือก่ายหน้าผาก อีกมือนึงก็จับตรงกลางหัวใจ หัวใจที่มันเต้นตึบตับตึบตับ เอ๊ะ ทำไมในหัวใจเขามันยังเต้นแล้วก็คิดถึงคุณเรียกร้องหาแต่คุณล่ะ ค่ำคืนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกเขาร่ำร้องเรียกร้องเสียงหัวใจของเขามันเต้นตึกตักหาแต่คุณหาแต่คุณนะคะ พลังงานคือเหงาอะ เหงามากี่ชั่วโมงกี่วันกี่สัปดาห์เราก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆตอนเนี้ยแบบ ไพ่เดอะมูนใบนี้มันเป็นหน้าผู้หญิงอยู่ตรงข้างหลังพระจันทร์แล้วมันมีน้ำตาที่ไหลออกมาด้วยความโศกเศร้าโศกา นางฟ้ามองว่าคุณผู้ฟังมี passion มีคนคุยหรือว่ามีอะไรใหม่ๆที่ทำให้ต้องลืมเขาและเขาคนนี้ก็เหมือนรู้ตัวว่าแบบคงจะดีไม่พอไม่คู่ควรกับคุณและพยายามที่จะถอดใจ move on จากคุณพลังงานเขาทั้งๆที่เขายังรักคุณแต่ต้อง move on จากคุณเพราะว่าคุณไม่สนใจเขาเขาเลยรู้สึกแบบว่านะสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณคือ คิดถึงจังเลยอ่ะ อยากรู้จังเลยว่าตอนนี้เวลาเนี้ยเธอทำอะไรอยู่กับใครที่ไหนห่วงใยเป็นห่วงกังวลแต่ก็ด้วยความที่มีอีโก้ราศีกุมราศีมังกรราศีมีนแบบว่านะ อีโก้มันค้ำคอก็เลยไม่กล้าที่จะ take action โทรหาคุณและรู้อยู่แล้วว่าคุณก็คงไม่โทรมาคุณกับเขาเหมือนปิดกั้นพยาเหมือนมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างปิดกั้นให้คุณกับเขาอยู่นิ่งๆไม่ทำงานในความสัมพันธ์ ใครโทรหาใครก่อนแพ้ พลังงานคือมีคนกำลังคร่ำครวญแล้วก็คิดถึงคุณอยากคุยกับคุณมากๆแต่เขามีอีโก้แล้วก็ไม่ยอมลดอัตราตัวตนนะคะก็เลยแบบว่าได้อยู่แต่พื้นที่อยู่ที่พื้นที่เงียบๆของตัวเองด้วยความเศร้าใจปวดใจทุกข์ระทมแบบหากค่ำคืนนี้ดวงใจมีแรงยับเยินเสียก่อนจะไปอ้อนวอนขอเธออย่าตัดรอนรอก่อนวันพรุ่งนี้ เขาอยากถามคุณว่าเคืองกันเรื่องใดพรุ่งนี้เขาจะโทรไปถ้าเขาโทรไปคุณจะรับสายไหมหรือจะตัดสายทิ้งหรือจะไม่สนใจเขาหากเป็นเช่นนั้นเขาก็จะจะแบบว่าเกิดสภาวะ สะสมสภาวะเจ็บปวดซ้ำซ้อนให้คุณรู้ไว้ว่าตอนนี้เขาเสียใจมากๆเลยที่คุณไม่ติดต่อหาเขานะคะ เขาอยากบอกคุณว่าที่ผ่านมาถ้าเขากับคุณโกรธเคืองกันงอนกันเรื่องใดให้คุณเข้าใจว่าเขาเนี่ยรู้สึกผิดเสมอ ทุกครั้งที่ทำให้คุณเสียใจ ทุกครั้งที่ทำให้คุณโมโหอาละวาดสวบหยุมหัวเอาแต่ใจเหวี่ยงวีนใดๆใส่เขา เขารู้ว่าเขาผิด เขารู้ว่าเขาอยากแก้ไข แต่ทุกครั้งคุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้และอารมณ์แรงทั้งคู่ ต่างคนต่างแรงพอแรงใส่กันแล้วก็หยิ่งเชิดใส่ เธอไม่คุยฉันก็ไม่คุย เธอไม่โทรฉันก็ไม่โทร เธอไม่ไลน์ฉันก็ไม่ไลน์ ต่างคนต่างเงียบ เงียบแล้วก็คิดว่าจะ move on ได้แบบเออโอเค ถ้ามันไม่ใช่เดี๋ยวมันก็คงจบกันไปเลิกกันไปด้วยเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่หลายครั้งที่เขาพยายามที่จะ move on ก็ move on ไม่ได้ สามวันดีสี่วันคิดถึง สามวันดีสี่วันรัก สามวันดีสี่วันทะเลาะ โอ๊ย นี่มันอะไรกันนี่ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง เขาอยากบอกว่า เธอ เราอะพยายามที่จะรักเธอ พยายามที่จะยื้อจะตื้อจะง้อเธอตลอดนะ ความคิดถึงที่เรามีเราพยายามส่ง manifest ใช้กฎแรงดึงดูดหาเธอ เขาพยายามใช้กฎแรงดึงดูดหาคุณให้คุณแบบคิดไตร่ตรองวิเคราะห์แยกแยะ นึกถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่เขากับคุณเคยทำร่วมกัน เคยมีร่วมกันว่ามันมีความสุขแค่ไหน เขาอยากให้คุณจดจำภาพ ภาพลักษณ์ ภาพจำ ภาพที่เขาเคยทุ่มเทกับคุณว่ามันมีความสุขกันแค่ไหน อย่าถือสา ถือวิสาสะ หรืออย่าโกรธเคืองในสิ่งที่เขาพูด นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณคืนนี้นะคะ เขาพยายามที่จะนึกถึงเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ move on ไม่ได้ คุณเนี่ยไปสิงอยู่ในซิลิบัมของเขา ภาพการกินไอติมด้วยกัน จับมือกัน เดินคุยกันกระหนุงกระหนิงโซสวีท นั่งอยู่ในรถหรือว่าใดๆ นั่งมองหน้าคุณ นั่งกระเซาเย้าแหย่คุณ นั่งสัมผัสร่างกายคุณ หลายสิ่งหลายอย่างคนคนนี้นะคะ คิดแล้วก็เสียใจด้วยคราบน้ำตาความเป็นเดอะมูนแบบหลับไม่ได้เลยอะ ลืมตาตื่นก็คิดถึงจะหลับก็เสียใจ โอ๊ย ทำไมเขาถึงทุกข์ขนาดนี้ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณในค่ำคืนนี้เขาทุกข์ใจมากๆเลยที่คุณกับเขาต้องมีความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของใครนะ คุณกับเขาอาจจะเกิดวันศุกร์ วันพฤหัส วันจันทร์ วันพุธได้นะคะ พลังงานคุณกับเขาอาจจะเกิดราศีมีน ราศีเดวิลนะคะ มังกร แล้วก็ราศีกุม อาจจะเกิดปีขาน ปีงู ปีไก่ ปีลิง ปีกระต่าย ปีหมา ปีแพะ แล้วก็ปีหมูได้นะคะ เขาอยากบอกว่า ถ้าเธอเข้าใจความรู้สึกที่เรามีต่อเธอ รักห่วงใย คิดถึง แล้วก็แบบหวงเธอ เธอจะรู้ว่ามันทรมานมากกับการที่ไม่ได้พูด ไม่ได้สบถถ้อยคำหรือเอื้อนเอ่ยวาจาใดๆออกไป เพราะว่าคุณปิดกั้น คุณพยายามที่จะแบบว่าผลักไสไล่ส่ง ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดกับคุณ เขาคิดว่าคุณพยายามที่จะผลักไสไล่ส่งดันเขาออกไปจากชีวิต ทั้งที่เขาก็รักแคร์หวงห่วงคุณ แต่คุณก็ไม่รู้ เขาอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกเหมือนคนทั่วไปที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเธอมาจีบเธอ แต่ว่าเขาอยากบอกเธอว่าเขารักเธอจริงๆนะ เขาแสนรักเธอจริงๆ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณในค่ำคืนนี้นะคะ มีคนคนหนึ่งกำลังนอน เอามือก่ายหน้าผาก แล้วก็ห่มผ้า แล้วก็มีน้ำตาหยดรินๆ แล้วก็นอนไม่หลับ คลุ้มคลั่งฟุ้งซ่านว่าแบบคุณทำอะไรอยู่ป่านนี้คุณเป็นยังไง คุณหลับหรือยัง คุณนอนหรือยัง โอ๊ย หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาคิดกับคุณมันช่างเศร้าจริงๆเลยนะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ เศร้า รักแสนเศร้า เขาอะเหมือนดีไม่พอ เหมือนแบบว่าพลังงานของคุณอะดันเขาออกตลอดเวลา มันทำให้เขารู้สึกตัวเล็กตัวน้อย รู้สึกแบบว่าไม่คู่ควรกับคุณ แต่ภายใต้ความไม่คู่ควร เธอรู้ไหมว่าเราห่วงเธอ รักเธอที่สุด นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณในค่ำคืนนี้นะคะ ต่อให้คุณจะผลักไสไล่ส่งดันไล่ move on อยากให้เขาไปจากชีวิตคุณยังไง แต่คนคนนี้ยังห่วงใยยังรอคอยยังเฝ้ารอ รอความหวังว่าคุณจะกลับมาโทรหาไลน์หา ส่งข้อความมาหาเขาและอยากเจอเขานะคะ ทุกๆวินาทีเขายังจดจำแล้วก็ยังตราตรึงคุณอยู่ในความรู้สึกเสมอๆ เอาออกจากหัวใจไม่ได้เลยนะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณในค่ำคืนนี้นะคะ แฮปปี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ มกรากุมภามีนา ถ้าคุณดิวความสัมพันธ์กับสามคน สาม อ่า เดือนนี้ให้รู้ว่าเขากำลังเดือดมากๆเลยค่ะ เดือดเพราะว่าคิดถึงคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ